หายใจเข้าก้าวเท้าขวาไปหานิ้วโป้งมือขวา หายใจออก ค่อยๆพยุงลำตัวขึ้นมา มือทั้งสองข้างเท้าสะโพก หายใจเข้ายกมือซ้ายขึ้น แล้วโน้มตัวมาทางด้านหน้า บิดลำตัวไปทางด้านขวา ให้ศอกขัดกับเข่าขวา แล้วพนมมือไว้นะคะ เก็บก้นเกร็งหน้าท้อง หันหน้าไปมองท้ายเสื่อ ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่งค่ะ ยกมือขึ้นแล้วมือเอามือกลับมาวางหน้าเสื่อเหมือนเดิม ถอยเท้าขวาไปคู่เท้าซ้าย หายใจออก ทำอีกข้างหนึ่งนะคะ หายใจเข้ายกเท้าซ้ายมาคู่กับนิ้วมือด้านซ้ายนะคะ พยุงลำตัวขึ้นมา มือขวานะคะ ยกขึ้นไป บิดลำตัวไปทางด้านซ้าย ศอกขัดไว้แล้วพนมมือไว้กลางอกนะคะ ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง ยกมือนะคะ แล้วนำมือกลับมาวางที่พื้นเสื่อ ถอยเท้าซ้ายไปคู่เท้าขวา หมอบกราบลงสักครู่หนึ่งค่ะ ท่าต่อไปให้เพื่อนๆนอนคว่ำลงไปที่พื้นเสื่อนะคะ ประสานสิบนิ้วไว้ที่หน้าผาก หันหน้าไปทางขวา วาดเท้าซ้ายขึ้นเท่ากับข้อต่อสะโพก ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่งค่ะ เดี๋ยวจะทำอีกข้างหนึ่งนะคะ หันหน้ามาทางซ้าย วาดเท้าขวาขึ้นไปเท่ากับข้อต่อสะโพก เก็บก้นลงพื้นเสื่อนะคะ ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่งค่ะ นำเท้ากลับไปทางด้านหลังได้ค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ นอนหงายขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเราจะทำอีกท่าหนึ่งนะคะ ทำท่า Baby Happy ค่ะ ให้แขนทั้งสองข้างของเราอยู่ข้างในต้นขานะคะ กำฝ่าเท้าทั้งสองข้างให้แน่น ใช้สะบักดึงเท้าลงมานะคะ พยายามให้หน้าขาของเราใกล้เสื่อมากที่สุด หลังตรง ก้นไม่ลอยนะ ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะ ค่อยๆยืดขานะคะ ทั้งสองข้างให้ตึง ทำเป็นรูปตัว วี นะ โน้มหน้าขานะคะ ลงออกข้างๆกับพื้นเสื่อ ให้ขาตึงเลยนะคะ ห้า สี่ สาม สอง และ หนึ่งค่ะ ค่อยๆพับเข่าลงมานะคะ กอดเข่าไว้เบาๆ กระดกปลายเท้าไว้ หายใจเข้ายกศีรษะนะคะ ขึ้นมาแล้วลาบลงค่ะ กางแขนทั้งสองข้างออกเป็นไม้กางเขนนะคะ แยกปลายเท้าทั้งสองข้างเท่ากับพื้นเสื่อ ล้มหน้าขานะคะ ไปทางขวาหันหน้ามองมือซ้าย หายใจออก พยายามล้มเข่าซ้ายนะคะ ลงพื้นเสื่อให้ได้มากที่สุดนะ ต่อไปกลับมาตรงกลาง แล้วล้มหน้าขาไปทางซ้าย หันหน้ามองมือขวา ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง กลับมาตรงกลางค่ะ เก็บปลายเท้านะคะ มาชิดติดกัน ยกเข่าขวาขึ้นมาค่ะ กระดกปลายเท้าเอาไว้ นำมือนะคะ จับไปที่หัวเข่าขวาค่ะ ค่อยๆกดหัวเข่าขวาลงนะคะ ทางด้านข้างแต่เลี่ยงออกนอกซี่โครงนะ กระดกปลายเท้าเอาไว้ ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่งค่ะ ค่อยๆสไลด์มือนะคะ ขึ้นไปที่ข้อเท้า แล้วใช้สะบักของเรานะคะ ดึงข้อเท้าลงมานะคะ ใกล้ๆกับหน้าของเราเลย เกร็งหน้าท้องเอาไว้นะ อย่าให้ก้นลอย โน้มลงมาค่ะ ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง งอเข่าลง วางเท้าลงได้ค่ะ ต่อไปจะเปลี่ยนเป็นอีกด้านหนึ่งนะคะ งอเข่าซ้ายขึ้นมาค่ะ กำไว้ที่เข่าซ้าย โน้มหน้าขาลงมานะคะ ใกล้กับหน้าอก ออกนอกซี่โครงเล็กน้อย ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่งนะคะ ค่อยๆสไลด์มือไปที่ข้อเท้า กระตุกขาให้ตึงเลยนะคะ แล้วใช้สะบักของเราดึงหน้าขานะคะ ลงมาใกล้ๆกับหน้าของเราค่ะ กระตุกขาให้ตึง กระดกเท้าไว้ ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่งค่ะ งอเข่าลงได้นะคะ กอดหัวเข่าทั้งสองข้างนะคะ เบาๆ กระดกเท้าเอาไว้ ยืดหลังเลยนะคะ หายใจเข้ายกศีรษะขึ้นนะ หายใจออกวางศีรษะลงได้ค่ะ กลิ้งหน้ากลิ้งตัวนะคะ ของเราไปทางด้านซ้ายไปทางด้านขวา เพื่อนวดนะคะ กระดูกสันหลังข้อต่อสะโพก หยุดอยู่ตรงกลางค่ะ โอเคค่ะ นอนในท่าศพได้นะ อันนี้ก็จะเป็นท่ายืดคลายหลังนะคะ หลังจากการฝึกโยคะค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย